และนี่คือรถยนต์ Mercedes-Benz ที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลกครับ เป็นรถที่ให้ออปชันมาเยอะที่สุดครับ รุ่นนี้เลย E สามห้าศูนย์ E AMG Dynamic ครับ แน่นอนรถคันนี้เป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid ที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้มากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งถ้าวันหนึ่งขับไม่ถึง ร้อย กิโลเนี่ย บอกเลยว่าแทบไม่ต้องเติมน้ำมันประหยัดมากๆครับ คันนี้เนี่ยให้เครื่องยนต์ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบครับผม ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้า เขาได้ให้ตัวไฟหน้าแบบ Digital Light มาครับ ซึ่งเป็นไฟหน้าอัจฉริยะให้ความละเอียดมากถึง หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซล และยังมีเซ็นเซอร์รอบคัน สิบสอง จุดที่จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยครับ มาพร้อมล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว มาพร้อมกับระบบฟอกอากาศ Energizing Air Control ครับ มันจะสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่ล้านแปดหมื่น บาทครับ ในตอนนี้มีแคมเปญอัปเดตครับ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ฟรี หนึ่ง ปีแล้ว แต่สำหรับลูกค้าที่เคยจัดไฟแนนซ์กับ MBLT เนี่ยได้รวมเป็น สอง ปีเลยครับ และสำหรับท่านที่สนใจต้องการนัดหมายทดลองขับ สามารถติดต่อได้ที่ Benz BKK วิภาวดี หรือติดต่อที่ ลีโอ ได้เลยครับ